เอา เอาต้นผาป้ามาเนี่ย เอาเดียวมาจัดขบวนไม่ต้องมาจัดขบวน
สาวประเภทสองมาลูกนั่งรับรับ นั่งว่าทั้งหลาย
มาแม่ผู้ใดจะเป็นนั่งรับมาเข้าแถวลูกเร็ว เข้าแถวสี่แถวเร็วสี่แถวสี่แถว ลูกนั้นก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวพ่อแม่เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้แดนเซอร์ก่อนแม่จ๋า ป้ายเอาออกมาข้างหน้าคันที่ถือเร็ว เอาเอาไปข้างหน้าเอาไปข้างหน้า เอาไปข้างหน้า เอามาอันโดนัทลูกมาผู้ใดอีก สิบก้อนบอสิบก้อนบอเอาจริงจังนี่นี่บ่มันเล่นนี่สู สามแถว สามแถวเออโอเค สามแถวเพชรเพชรนี่ก่อนมาลูก เอาเข้าแถวไหนแถวนี้ไหมลูกแถวนี้แหมโอ้ยมึงฟังกูในนี่หูหนวก กูเลย ได้บาปเพราะเราคน เขาเขาดีๆเขาดีๆเบิ้งเบิ้งแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยบอยฟอนไปทั่วที่โลกเอาดีๆงามๆเลยเนี่ย เอาศาลาได้บนเป็นเอาเหล็ก เออ คันนี้ป้อนบอสคันนี้คันเป็นป้อนกับป้อนกับป้อนขึ้นไปยุ่งพูน มาแสดงขึ้นไป สองสามสี่แถวเนาะสี่แถวเด้อเด้อห่างแตกแถวป้อนจนครบรอบสุดท้ายพ่อจังติดแจกผู้ละร้อย ป้อนเนี่ยมันดีมันงามเนี่ยโมเมนต์ป้อนไปทั่วที่ทั่วแดน แถวพุ่นมันยังสั่นอยู่ลูกตัดไปแถวพุ่นน้ำเองล่ะ ได้ยินบอพ่อบอกเนี่ยตัดไปแถวพุ่นน้ำ ใครแตก ฮัลโหล